ผู้หญิงสมัยก่อนสูง 180 เลยเหรอ ถ้าเรามีการบันทึกนะคะ เวลามาเที่ยวแล้วเราบันทึก
ใบมันแหว่ง
ร้านปกติค่ะ
ไม่เป็นไรมาได้มา
มาอยู่ที่อุทยานศรีเทพนะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เดี๋ยวกำลังจะเข้าไปชมในพื้นที่อุทยานนะคะ ขับรถเข้ามาเนี่ยเขาให้มาซื้อตั๋วก่อน แล้วเดี๋ยวก็จะนั่งรถไฟฟ้าเข้าไปชมกันค่ะ เข้าชม 20 บาท แล้วก็มีค่ารถกอล์ฟ 50 บาท นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ที่เรามาที่ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ชวี
นวลชวีจ๋า
นวลชวี
ใครหักอกหนูจ้านวลชวี
รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้อุทยานเขา จัดระเบียบดีนะ มีการนั่งรถไฟฟ้าเข้าไปดูเข้าไปชมด้วย หลายแห่งเลย เทพเนี่ยมีชุมชนในยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายค่ะ เข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่แล้วเมื่อประมาณ 2,000 ปีที่ผ่านมา โดยที่ชุมชนแห่งนี้พัฒนาเป็นสังคมเมือง แล้วก็รับวัฒนธรรมจากภายนอก 2 อย่างก็คือวัฒนธรรมทวารวดี เมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 16 แล้วก็ วัฒนธรรมเขมรโบราณประมาณพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 18
แล้วเราต้องไปดูอมรรัตน์ไหม
ทิศตะวันตกอ่ะจะเจอพระพุทธรูปนี่ไงเป็นรูปเนี้ย
ค่ะ ที่พบที่เขาข้างนอก
นี่จำลองนะ
นี่จำลองเหรอคะ
ใช่
อันนี้เหมือนบูโรพุทโธเขาเรียกว่าบูโรพุทโธเมืองไทย
นี่ไง
จริงๆแล้วเขาข้างนอกเนี่ยพี่ว่ามันเป็นยุคของเขมรหรือว่ายุค
ก่อนของเขมร
ก็ต้องเป็นทวารวดี
ใช่12 13
สมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งในสมัยวัฒนธรรมทวารวดี ซึ่งได้รับอิทธิพลจากแนวคิดเรื่องจักรวาล วัฒนธรรมอินเดีย คือที่เขาค้นพบมาแล้วก็มาวางไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวนี้เขาจะจัดให้นี่ค่ะ ขึ้นรถแบบนี้เป็นรถ กอล์ฟไฟฟ้านะคะ พาเข้าไปเที่ยวชมค่ะ
EV นะเทส
ไม่ได้ขึ้นเทสลาก็มาขึ้นอย่างนี้ไปก่อนเนาะ <laughs> รถไฟฟ้าเหมือนกัน
เอ๊ะจริงมันต้องขึ้นรถ
เออให้คุณยายขับรถได้ไหม
อ้าวทำไมหลอกลวงเราอย่างเงี้ย
เอาคันนี้ไหมคะใหญ่เลย
นั่งข้างหน้า
โอ้เมื่อกี้คุณยายไง
เรียบร้อยนะคะ
อ้าว
พอคนเยอะก็ใส่คันใหญ่
สะปราง
เราเรียกง่ายๆ
อ่าค่ะ
ในส่วนที่เราอยู่ก็คือเป็นของตัวเมืองในนะคะ
อ๋อเมืองในค่ะ
เมืองในมีลักษณะกลมมนมีคันดินมีคูน้ำล้อมรอบในส่วนของที่นี้จะมีเนื้อที่ทั้งหมด 1,300 ไร่ค่ะ
โอ้1,300 ไร่ค่ะ
ก็จะมีเป็นในส่วนตัวเมืองนอกอยู่อีกฝั่งทางด้านนู้นนะคะที่ตะวันออกทางนู้นก็คือมีเนื้อที่ทั้งหมดมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ามุมบนมีคันดินมีคูน้ำล้อมรอบเช่นกัน
อืม
แต่ว่าในส่วนตัวเมืองนอกจะมีเนื้อที่ทั้งหมด 1,589 ไร่ค่ะ
อ๋อ
ปัจจุบันนี้เมืองนอกเรายังไม่ได้เปิดให้เข้าชมนะคะ
บริเวณนี้คือเรียกว่าเมืองในเลย
ใช่ค่ะ ตัวเมืองในก็จะมีส่วนตัวโบราณสถานทั้งหมด 3 ที่ด้วยกันนะคะปราสาทหลังแรกที่เราเห็นก็คือเป็นปรางสีเทพเป็นปราสาทที่ใหญ่ที่สุดในเมืองนี้ก็เลยตั้งให้เหมือนกับชื่อเมืองตรงกลางค่ะที่มีลักษณะคล้ายกับภูเขานะคะก็คือเขาคลังใน
ค่ะ อ๋ออันนี้คือเขาคลังใน
เพราะว่าแต่เดิมเป็นดินคลุมนะคะปกคลุมมีต้นไม้ขึ้นส่วนคำว่าคลังมาจากว่าชาวบ้านท้องถิ่นเขามีความเชื่อว่าข้างในเป็นที่เก็บสมบัติแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เป็นแค่บริเวณฐานนะคะ ในส่วนของตัวปรางสุดท้ายนะคะมีชื่อว่าปรางสองพี่น้องเพราะว่ามีสององค์ด้วยกันองค์เล็กกับองค์ใหญ่นะคะ
ไหนองค์
องค์เล็กค่ะทางด้านโน้น
อันนี้องค์เล็กค่ะแล้วองค์ใหญ่อยู่ตรงไหนอะ
ใช่ เนี่ยค่ะ อยู่ติดกันเลย
คืออ๋อนี่คือสองปางเหรอคะฐานเนี้ย
ใช่ค่ะมีสองปรางด้วยกันแต่ว่าในส่วนตัวองค์เล็กอ่ะตัวยอดเขาถล่มลงมาค่อนข้างเยอะค่ะ
อ๋อฐานนี้มี อ๋ออันนี้คือปางสอง
แต่ว่าเดี๋ยวจะมาส่งตรงจุดนี้เดี๋ยวพาไปจุดแรกกันก่อนจุดแรกก็คือเป็นในส่วนของตัวโครงอาคารนะคะที่มีการขุดเจอโครงกระดูกมนุษย์กับช้างค่ะในยุคก่อนประวัติศาสตร์ค่ะซึ่งตัวโครงกระดูกมนุษย์นี้มีอายุที่ประมาณ
ค่ะ
1,700 ปีนะคะจะเก่ากว่าตัวโบราณสถานเพราะว่าเป็นน่าจะเป็นกลุ่มคนแรกๆนะคะกลุ่มแรกๆที่มาอาศัยอยู่ในเมืองนี้นะคะ เขา
1,700 ปีนะ
ค่ะ ในส่วนของตัวปรางปราสาทที่เราเห็นตรงนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของตัว สมัยทวารวดีเขมรโบราณทวารวดีก็ประมาณ 1,500 ปีค่ะ
ค่ะ
ในยุคของเขมรโบราณก็ประมาณ 800-900 ปี เป็นอาคารที่มีการขุดเจอโครงกระดูกมนุษย์กับช้างค่ะในยุคก่อนประวัติศาสตร์ประมาณ 1,700 ปีนะคะ 180 ค่ะผู้หญิง
80 เซน
โอ้สูง180เลยเหรอ
มีช้าง
อันนี้คืออะไร
ช้าง
ค้นพบช้าง
ช้าง
นั่นมนุษย์ว้าว
คน
เด็กๆนั่นมนุษย์นะน่ะผู้หญิง
นี่ ผู้หญิงสูง180นะคะเนี่ย
ผู้หญิงสูง180
ข้างหลังเราเป็นโครงกระดูกมนุษย์นะคะ โครงกระดูกผู้หญิงค่ะ เขาบอกว่า สูง180ค่ะ ถือว่าเป็นผู้หญิงที่สูงมาก อาจจะเป็นนางแบบในสมัยก่อนค่ะ นี่ค่ะ เป็นเส้นสายของโครงกระดูกที่พบ ตรงนู้นนะคะ เป็นโครงกระดูกช้างค่ะ แล้วนี่ก็คือโครงกระดูกผู้หญิง อันนี้พบ3คนนะคะ ก็คือ1 2อันไกลแล้วก็3นี่ค่ะ
โครงที่ 4โครงที่
ใช่
5 อยู่ระหว่างปลายเท้าของโครงที่สมบูรณ์ค่ะ เป็นการฝังซ้อนกันครั้งที่ 2 ก็เหมือนว่าตรงนี้คล้ายๆลักษณะเป็นเหมือนสุสาน เวลามีคนเสียชีวิตก็นำมาประกอบพิธีกรรมอยู่ตรงในส่วนของพื้นที่ตรงนี้ แล้วก็จะสังเกตคือเวลามีการ ฝังสิ่งของอะค่ะ คือจะมีเป็นในส่วนของตัวภาชนะดินเผาหรือเครื่องประดับใส่ให้ตัวให้ตัวศพด้วยก็คือเป็นความเชื่อประมาณว่าใส่ไว้เพื่อที่จะให้คนที่ตายเนี่ยได้มีใช้ในระหว่างทางหรือว่าโลกข้างหน้า
ค่ะ
เพราะว่ากลุ่มคนนี้ก็คือเป็นกลุ่มคนที่ยังไม่มีศาสนาค่ะ นับถือเป็นผี ก็เลยมีความเชื่อเรื่องการใส่สิ่งของให้กับศพ
แล้ว
ของช้างคือเป็นยุคหลัง ก็คืออาจจะเป็นยุคที่เริ่มมีการนำช้างเข้ามาใช้งาน หรือในส่วนอาจจะมีการนำช้างมาประกอบพิธีกรรมอยู่ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้ เพราะว่าในส่วนของตัว หลุมเนี้ยเราพบเป็นกลุ่มอาคารทางด้านขวามือตรงนี้นะคะ คือกลุ่มอาคารขนาดเล็กที่เราเห็นปัจจุบันเนี้ยเหลือเพียงแค่ส่วนฐานที่เป็นศิลาแลงค่ะ
แล้วตรงนี้เชื่อว่าไว้ทำอะไรอะคะ
เป็นเหมือนกับสถานที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
อ๋อ
อันนี้ไม่ได้พาไปดูเหรอ
ไม่ใช่ไม่ได้พาไปดูค่ะ
เราไปเองได้ไหม
ดูนู่นเลยค่ะ
เดินไปเอง
หมา
เพราะว่าในส่วนของฝั่งด้านนู้นคือพบเป็นโครงกระดูกน้องหมา
ค่ะเพราะอะไร
ฝังคู่กับตัวโครงกระดูกมนุษย์ค่ะ
เพื่อ
ในส่วนของตัวน้องหมาเนี่ยนักโบราณคดีก็ยัง ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงมีน้องหมาฝังด้วย ก็เลยอาจจะมีความเชื่อว่าน้องหมานี่อาจจะเป็นของคนที่ตายรักมากๆ ก็เลยมีการฆ่าแล้วฝังไปหรือในส่วนของตัวน้องหมานี่อาจจะเป็นการนับถือในช่วงนู้นตามยุคของเขาไงค่ะ ก็เลยเป็นการฆ่าฝังหมาไปด้วย
อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ฝั่งทางด้านนู้นส่วนตัวโครงกระดูกมนุษย์ก็คือ 1,700 ปี
ก็เท่ากันกับตรงนี้เท่า
เท่ากัน
เห็นอาจารย์อะไรปริญญาเขาบอกว่ามันเหมือนกับว่าต้องอะไรหมานี่พาหนังก็พาเนี้ย พาดวงวิญญาณอะไป
นำทาง
สวรรค์
ได้
เหมือนอนูบิสเหมือนอนูบิส
เลยเขาว่า
บางคนเขาก็จะมีความเชื่อเหมือนอาจารย์มาท่านเขาก็เล่าประมาณว่าน้องหมาอาจจะเป็นความเชื่อของคนสมัยนู้นประมาณว่าสามารถนำทางไปสู่สวงสวรรค์ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าทางเราก็ไม่สามารถปักไปทางไหนได้ว่าจะเป็นทางนี้ไหม
เนาะ ความเชื่อ
ใช่เป็นความเชื่อของคนสมัยก่อน
ความ สันนิษฐาน
ไหนไหน ไหนครับ
ไหนคะ
นั่นหมา
อืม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 
นี่ไงหมา
โอ้คุ้มมาก
นู่นน่ะตัวหมา
เฮ้ยคุ้มมากเลยอันเนี้ย
นั่นนะคะตัวนั้น
เห็นกะโหลกหมาไหมลูก
มาน้อย
นี่ไง
เห็นไหมคะ หมาอยู่ข้างๆตรงขา
แล้วอันนี้ใหญ่คืออะไรอ่ะ
อันใหญ่ๆคือมนุษย์ไงคะ เขาฝังหมาไปพร้อมกับคนตายเลย
อ๋อ
เขาอาจจะเป็นสัตว์เลี้ยง
หมาเขาเหรอ
ใช่
คนจริงเหรอ
คนจริงสิกระดูกอ่ะ
ครบเลย
ไม่ใช่ ใบไม้
อันนี้มีของใช้อยู่ข้างๆ
อยากดูอีก อยากมีอะไรใหญ่
ตรงนี้เป็นอีกที่หนึ่งที่มีขุดเจอศพนะคะ เป็นโครงกระดูกในสมัยก่อนค่ะ เมื่อสักครู่ที่เราเห็นคือเป็นโครงกระดูกผู้หญิงอายุประมาณ 35-45 ปี ซึ่งข้างๆเขาเนี่ยจะมีโครงกระดูกสุนัขตัวเล็กๆอยู่ด้วยค่ะ ก็ยังไม่รู้ว่าทำไมถึงมีอาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงของผู้หญิงคนนี้นะคะ หรืออีกความเชื่อหนึ่งก็คือเชื่อว่าผู้หญิงคนนี้อาจจะเป็นหัวหน้าเผ่า หรือว่าใช้สุนัขนะคะ เป็นตัวนำทางไปสู่ สวรรค์หรืออะไรก็แล้วแต่ตามความเชื่อ เพราะว่าเป็นช่วงที่ยังไม่มีศาสนาพุทธหรือว่าศาสนาฮินดูเข้ามาในพื้นที่นี้นะคะ มีทั้งเป็นโครงกระดูกคนแล้วโครงกระดูกมนุษย์ แล้วก็มีโครงกระดูกสุนัขอยู่ด้วยกัน แล้วก็ตายในช่วงเวลาเดียวกันก็คือ ใช้วิธีการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ประมาณ 1,700 ปีค่ะ รอบๆก็ยังมีเป็นโครงกระดูกอื่นๆ อีกเยอะเลยนะคะ บริเวณนี้ก็น่าจะเป็นที่ฝังศพนะคะ ของคนในสมัยก่อนค่ะ บางอันก็จะเป็นโครงกระดูกที่ฝังกับ ข้าวของเครื่องใช้ บางอันก็จะเป็นโครงกระดูกที่ฝังเดี่ยวๆ หรืออาจจะแบบสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆเนี่ยหายไปหมดละ อันนี้ตรงเป็นบริเวณนี้เป็นตรงจุดที่รถไม่ได้พาเข้ามานะคะ แต่ว่า ช่วงนี้คือเขากำลังปรับปรุงซ่อมแซมเนี่ยค่ะ เราจะเห็นโครง <laughs> แต่เราก็เดินเข้ามาดูค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปดูปรางสองพี่น้อง
ทุกคนเราไปเจดีย์กันไหม
ปาเราไปเจดีย์กัน
เด็กชอบเล่นน้ำไหมเหรอ
อันนี้เป็นสระน้ำโบราณนะคะ ที่เชื่อว่าเก่ากว่า ปรางสีเทพอีกนะคะ
น้ำโบราณ
ปรางสองพี่น้องค่ะ สร้างในยุคขอมก็คือสร้างในยุคหลังนะคะ เพราะว่าเราจะเห็นว่ามีทับหลังอยู่ตรงประตู ทางเข้าค่ะ ซึ่งเป็นความเชื่อในยุคขอมนี่ค่ะ ยุคนครวัด หลังนครวัดอีกเนาะพี่ว่าไหม
ยุคเดียวกับนครวัดเลย
เหรอ
อืม
โบราณสถานเขาคลังในค่ะ เป็นศาสนา ประเภทวัดในพุทธศาสนานะคะ มีกำแพงศิลาแลงล้อมรอบ คนในท้องถิ่นเชื่อว่าเป็นคลังที่เก็บสิ่งของมีค่าหรือคลังอาวุธในสมัยโบราณ อาคารประธานเนี่ยเป็นอาคารในศิลปะแบบทวารวดี ส่วนที่เหลืออยู่ที่เราเห็นนะคะ เป็นส่วนฐานก่อด้วยศิลาแลง ฉาบปูน ภายในก็เป็นทึบตัน ส่วนฐานด้านล่างนะคะ เรายังเห็นภาพปูนปั้นประดับเป็นลายก้านขดรูปสัตว์ มีรูปคนแคะแบกกำหนดอายุได้อยู่ในราวพุทธศตวรรษที่ 14
ลายเป็นปลื้ดเลยนะ เป็นปลื้ดเลยใช่ไหมเนี่ย
นี่ตัวหายาก
หลักที่พี่เกียงบอกว่าหายากนะคะ
เบี้ยจะเบี้ย
เนี่ยค่ะตัวนี้
วัวอะไร
เพราะว่าจะเป็นรูปถลาลม ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะรูปแบก
โหเนี่ยโหเยอะแยะเลย อ๋อมีวัวด้วย
นั่งแบก
เนี่ยข้างบนเนี่ยไปไม่รู้
เป็นเขาข้างในนะคะ สร้างก่อนเขาข้างนอก แล้วก็ข้างล่างก็จะมีรูปสลักต่างๆที่เราเห็นนี่นะ ด้านหน้านะคะ เป็นบันไดทางขึ้น สู่ชั้นบนซึ่งยังเหลือปูนฉาบเป็นลานกว้าง เขาคลังในนะคะ ที่อยู่ด้านหลังเราค่ะ ตรงนี้เป็นทางขึ้นที่ปูเข้าไป มัน ร่มรื่นดีนะคะ แต่ว่าเราค่อนข้างขี้ร้อนก็เลยเหงื่อออกเยอะมาก เดี๋ยวเราจะไปดู ปราสาทศรีเทพค่ะ เรากำลังจะออกจาก เขาเรียกอุทยานศรีเทพใช่ไหมตรงเนี้ย
ใช่ค่ะ
อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไป
ข้างนอก
เขาข้างนอกต่อ
อีก2 กิโลค่ะข้างนอก
จริงที่เนี่ยเขามีไฮไลท์อีกอันหนึ่งคือพระกฤษณะนะคะ แต่ว่า ตอนนี้เขา ไม่ได้โชว์เก็บอยู่ในคลังค่ะ เราก็เลยไม่ได้ดูนะคะ แต่ว่าในอนาคตอาจจะเอามาโชว์ให้เราได้เห็นกันค่ะ คือพระกฤษณะนี่เป็นพระกฤษณะองค์แบบ ที่เป็นรูปสลักจริงนะคะ ที่ค้นพบในบริเวณเขาคลังในนี่แหละค่ะ แต่ว่าอดดู <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปเขาคลังนอกกันต่อ ตอนนี้กำลังพยายามจะขอเป็นมรดกโลกนะคะ แต่ว่าดูรูปร่างแล้วสวยมากเลย เขาบอกว่าเป็นบูโรพุทโธของเมืองไทยค่ะ ก็คล้ายๆอยู่นะ ถึงแม้เราจะไม่เคยไปบูโรพุทโธมาก่อน เดี๋ยวเราจะเดินไปรอบๆมหาเจดีย์เขาคลังนอกกันค่ะ มีความคล้ายมั้ง เราดูรูปนะ เพราะว่าเราเองก็ยังไม่เคยไปบุโรพุทโธนะคะ ด้านในกลวงค่ะ น่าจะเอาไว้ทำพิธีกรรมต่างๆทางศาสนา โบราณสถานเขาคังนอกค่ะ
นี่ไงองค์นี้นี่องค์นี้ไงเนี่ย
ก็ ขุดตั้งแต่ปี 2551 นะคะ ศาสนสถานขนาดใหญ่ก่อด้วยศิลาแลงค่ะ ฐานรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสซ้อนกัน2ชั้น ขนาด 64 คูณ 64 เมตร ก่อด้วยศิลาแลง ประดับด้วยปราสาทจำลองรอบฐาน มีเจดีย์ประจำมุม กึ่งกลางของฐานทั้ง4ด้านมีบันไดทางขึ้นไปลานประทักษิณ ซึ่งเป็นลานที่ใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ลานประทักษิณเนี่ยปูด้วยพื้นทางเดินศิลาแลงเหมือนกัน มี2ชั้น
เมื่อทางขึ้นอ่ะปกติจะมีสี่ด้าน
อ่ะ อ่า
แต่ตอนขุดพบอะครับเขามีการปิดทั้งสามด้านเลยให้ขึ้นทางเดียว
อ๋อใช่
เพราะว่าเมืองที่พระกิตนาครองเขาเรียกทวารกาไง
อ๋อ
ก็เลยแบบเป็นเขาเรียกสมมติว่าเป็นเมืองทวาราวดี
อ๋ออาจที่นี่อาจจะเป็นเมืองหลักของทวารวดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออเพราะว่าทวารวดีในยุคของเราเนี่ยมันก็มีหลายเมืองอยู่นะ
เมืองหลวง เมืองหลวง ใช่ก็มีเมืองเสมา
นี่มันอธิบายไปยังว่าตรงนี้เมื่อก่อนมันตอนที่มันโคมันเป็นรูกลวงเลยข้างในอ่ะ
พวกนะ
เนี่ยเป็นรูกลวงครับแล้วก็คือเขาก็เลยกลัวว่าน้ำมันจะท่วมเขาก็เลยปิดรูไปครับ
ตอนที่ขุดค้นพบเนี่ยข้างในเป็นรูกวง
ครับผม
แต่ว่ากลัวว่าฝนตกหรืออะไรเงี้ยจะทำให้น้ำมันวูบน้ำเข้าไป
เป็นองค์เจดีย์เลยครับเป็นเจดีย์ครับ
ก็คือทำให้เรารู้ว่าด้านในไม่ใช่ทึบ แต่เมื่อกี้เขาข้างในอ่ะทึบเขาเขียนว่าทึบ ที่นี่อาจจะสร้างทีหลัง
สร้างทีหลัง
ใช่แล้วข้างในดูดีกว่าด้วยครับมันมีลายข้างล่างใช่ไหมที่นี่ไม่มีลายเลยนะครับ
เออ
ข้างล่างอะ
แต่ที่นี่อาศัยว่าเน้นว่าใหญ่เนาะ
ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอ่ะ
เป็นเหมือนถือว่าเป็น สถูปที่ใหญ่ที่สุดใหญ่กว่าพระปฐมเจดีย์อีกเหรอ
ใหญ่กว่าฐานเนี่ย64 เมตร
อ๋อ
ข้างก็64
ถ้าเรามีการบันทึกนะคะเวลามาเที่ยวแล้วเราบันทึกอย่างเงี้ยมันทำให้
มันทำให้มีความสนุก
ใช่ทำให้การท่องเที่ยวมันดูน่าสนใจมากขึ้นค่ะ
ความ น่าสนใจ
อันนี้เราเดินรอบเขาคังนอกนะคะเราควรจะเรียกสถูปหรือเรียกพระปฐมเจหรือเรียกเจดีย์คะ
สถูป หรือว่าพระปราง
เขาเรียกสถูปเขาเรียกสถูปนะเนี่ย
หรือพระปราง สถูปกับเจดีย์เหมือนกันไหมพี่เกียง สถูปกับเจดีย์อ่ะหรือสถูปเจดีย์ก็คืออันเดียวกันเพราะสถูปเจดีย์
น่าจะคล้ายๆกันนะ เออ น่าจะอันเดียวกันนะไม่แน่ใจแต่น่าจะอันเดียวกันนะ
บางทีเรียกพร้อมกันสถูปเจดีย์ก็เลยงง
เออ เพราะบางทีก็เรียกว่าสถูปเฉยๆบางทีก็เรียกว่าเจดีย์เราเลยงงว่ามันคืออะไรไง
ใช่ก็เหมือนตอนที่ไปพุกามไงมันก็จะเป็นสถูปแต่เขาเรียกเป็นทุ่งเจดีย์
เออ เอออย่างเงี้ยคือ แล้วเลยสุดท้ายเราเลยงงว่าอะไรคือสถูปอะไรคือเจดีย์สรุปว่าสถูปเจดีย์ในตอนนี้เราสรุปกันว่ามันคืออันเดียวกันนะคะก็คือสถูปเจดีย์นี่เอง อันนี้เราขึ้นได้ทางเดียวนะคะ ทางขึ้นอีก3ทางเขาปิดไม่ให้ขึ้นค่ะ เข้าฝั่งที่นี่เราจะเห็นเขาธมรัตค่ะ เป็นเขาแหลมๆ ซึ่งเป็นเขาศักดิ์สิทธิ์นะคะ ของในยุคที่ ศรีเทพรุ่งเรืองนะคะ ตรงนู้นนะคะ เป็นแหลมๆนะคะ คือเขาธมรัตค่ะ เขาธมรัตที่เราดูในรูปก็จะมีแบบเป็นรูปสลัก พระพุทธรูปด้วย เราดูในรูปคล้ายๆแบบบามียันเลย <laughs> แต่ว่าไม่รู้ของจริงเป็นยังไง เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าจะมีโอกาสได้เข้าไปดูหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวดูเวลาก่อน
คือพระกฤษณะไม่ได้เจอที่นี่ครับ
อ้าว
พระกฤษณะเจอที่
เขาข้างใน
เขาข้างใน
เขาคังในที่ตรง
ที่ตัวปาง
ตัวปรางสีเทพปรางอ่ะเจอที่ปรางสองพี่น้อง
สองพี่น้องไงพี่ ใช่ครับ
อ้าวเหรอคะ
อยู่ที่ปางสองพี่น้องพระกฤษณะ
พระกฤษณะ
เจอ
เจอปางสองพี่น้องชมบุรณะ
ค่ะ
เจอที่ปางสองพี่น้องครับ
อ๋อค่ะ
แล้วแต่งเรื่องแบบเช่นเรื่องของที่จิมทอมสันมาตัดเสียนเนี่ยที่เขามันจะทำให้คนดึงคนมาดูนะ
ใช่
ใช่ๆจริงๆ
ครับ
เข้าใจไหม
นะอืม
ว่าตอนนี้เราที่จะตัดเสียนไปที่เขาสมรัตน์ละแล้วก็ได้คืนมา2-3เสียนแล้วครับ เอา
อ๋อ
คนที่ตัดเสียนไปมาคืนหรือไงคะ
คืนมาแล้ว เราไปตามมาที่ต่างประเทศเลย
อ๋อเหรอ
โอ
เขาแจ้งมาพี่เขาแจ้งมาเราให้เรากลับไปเอาของ
อ๋อ้
โอ้สุดยอด
ใช่ครับ
อืมแล้วตอนนี้อยู่ไหนอะคะตัว
อยู่พิพิธภัณฑ์ลพบุรีหมดเลย
ลพบุรีหมดอะไรที่อยู่ตรงเนี้ยเขาโคกับลพบุรี
อ๋อ
ใช่ครับแล้วคือลพบุรีสำนักสี่
อ๋อ อ๋อ
ครับ
อืม
แล้วคืนมาแล้วแหละเสียนที่ขาดไปละที่เขาขโมยไปอ่ะ
อ๋อ โอเคโอเค
แต่มันจะเป็นพระพุทธรูปแกะสลักติดผนังเฉยๆไม่เป็นตัวองค์ใหญ่นะครับ
อ๋อ
เออ
แล้วก็ตัดขโมยตัด
ๆใหญ่ไหมคะองค์ใหญ่
ก็สูงใหญ่ประมาณมันพอสมควรเหมือนกัน
เหรอ
อื
ตอนนี้
ม
เราให้ทางหน่วยงานอบตเขาดูแลให้อยู่พี่
ตอนนี้เข้าไปดูได้ไหมคะ
ท่องเที่ยวขึ้นไปไม่ได้นอกจากเป็นคณะเราจะพาไปครับเพราะว่า มันขึ้นทางชัน1,500 เมตรขึ้นเขาไปหาถ้ำ
ทวระธรรมระไอยชื่ออะไรนะ
ธมรัตน์
ธรรมรัต
ใช่เพราะว่ามันขึ้นเขาไปประมาณ1,500 เมตร
โอ
เออ
ถึงถ้ำอะพี่มันอั
้
อ๋อ
นตรายมากครับ
โหตัดไปทั้งเสียตัดไปเฉพาะเสียน
อ๋อ
ใช่ตัวมันอยู่
เราจากเขาข้างนอกมาแล้วนะคะ เรากำลังจะไปกินมื้อกลางวันกันที่ อะไรครัวตะแปะค่ะไก่ย่างวิเชียรครัวตะแปะ
ดั้งเดิม
เป็นร้านดั้งเดิมร้านแรกที่ทำไก่ย่างค่ะ
ชาร์จอยู่ก็ไว้ก่อน คือ
หมูคลุกฝุ่น
เฮ้ย ต้อง โอ้ต้องคลุกกับฝุ่นเลยเหรอ ดีจังมา
ก็เหมือนกัน โอ้โห คน เยอะขนาดนี้เลย อันนี้เราเข้ามาที่ร้านกาแฟใกล้ๆกับร้าน ไก่ย่างวิเชียรนะคะ ชื่อร้านชานันค่ะ หมายถึงเราไปมองโกเลียมา10 ปีแล้วเหรอ ไม่น่าเชื่อนะ
รสชาติผ่านไหม เป็นไงบ้าง
ก็เฉยๆ
ลำบากเนาะ ทำคอนเทนต์ก็ต้อง สั่งมาเพื่อให้มันมีรูป
<laughs> ขณะนี้เราอยู่ที่วัดธรรมยานนะคะ เขาจะมีจุดเด่นก็คือเป็นรูปพญานาคพ่นน้ำค่ะ อยู่ด้านหน้าตัว โบสถ์นะคะ โบสถ์อุโบสถเนี่ย <laughs> อยู่ด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูด้านในค่ะ ที่นี่อยู่ระหว่างทางค่ะ จาก ตรงเพชรบูรณ์ค่ะ เรากำลังจะไปที่พักกันที่แถวแถวอุทยานภูหินร่องกล้า เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไป เดิน ลงน้ำตกหมันแดงค่ะ ไปดู ดอกลิ้นมังกร ระหว่างทางเราก็เลยแวะเข้ามาที่วัดนี้ค่ะ ดูเป็นวัดใหม่นะ แล้วเขาก็มีจุดเด่นด้วยการมี พญานาคพ่นน้ำสองฝั่ง เข้าไปไหว้พระ ไม่งั้นมันก็จะเกาะอยู่ตามกางเกงตามอะไรซึ่งเราไม่รู้ไงพี่
ไม่นึกว่าหมูน้อยชอบอะไรแบบนี้เนี่ย
แม้ว่าคราวก่อนยังแวะถ่ายควายเลย
ไม่สวยแล้วตอนนี้
โลก
ไม่น่าจะ ตอนผมมาทางนี้นะ
อันนี้เราเข้ามาในผ่านอุทยานภูหินร่องกล้านะคะ เดินทางอยู่เมืองในหมอก
เริ่มเปิดรับแสงแล้ว
เปิดรับแสง รับแสง
อันนี้เรากำลังยังหาทางอยู่นะคะ ตอนนี้หมอกหนาขึ้นเรื่อยๆ นี่จะไป ที่บ้านพักค่ะ บนภูหินร่องกล้า ดูดีมืดจะบอกว่ามองไม่เห็นเลยอะ ทัศนวิสัยประมาณ5 เมตรได้ไหม
9 โล
ลุงออสครับอีกประมาณกิโลหนึ่งถึงแล้วนะครับลุงออส
โอ้ยอากาศข้างนอกอากาศดี
น้องเขามารับนะคะ เราจะไปพักที่บ้านลุงออสค่ะ อยู่ในหมู่บ้านภูหินร่องกล้า อันนี้พอออกมาแล้วไม่มีหมอกแล้ว เมื่อกี้อยู่ในอุทยานขับมาหมอกเยอะมาก นี่
เขาบอกอุณหภูมิเท่าไหร่นะเกียร์ 30เขาบอกพี่เกียร์นะ
ใช่ไม่เกิน 30 อันนี้เราอยู่ใน จังหวัดพิษณุโลกนะคะ บ้านล่องกล้าค่ะ ก่อนมานะ เราไม่ได้จองที่พักมาก่อนก็โทรมาถามกับ ที่หนึ่ง ต้นกล้าอะไรเนี่ยแหละค่ะจำชื่อไม่ได้ แล้วเขาก็ให้เบอร์ณัฐรดา ณัฐรดาก็ให้ตาหนวย ณัฐตาหนวยก็ให้กลับไปที่ ริม ต้นกล้า ภูหินร่องกล้านะคะ แล้วก็กลับมาที่บ้านลุงออส วันนี้เราก็เลยได้ที่พักเพราะเราไม่ได้จองที่พักมาก่อน คือที่พักที่เนี่ยเขาจะเป็นแนวโฮมสเตย์ค่ะ บ้านก็เป็นชาวบ้านนี่แหละ แล้วเขาทำบ้าน แต่ละที่ก็ดูเหมือนมี บ้านแต่ละแห่งจะมีที่พัก ไม่กี่ห้องอะค่ะ ที่พักก็เลยจะค่อนข้างหายากหน่อย แต่เป็นบ้านในหมู่บ้าน แต่ก็โอเคค่ะ ในที่สุดเราก็ได้ที่พักชื่อของ บ้านลุงออสนะ
เพิ่งเสร็จไม่นานนี่เองค่ะ
อ๋อ
เปิดสริง
<laughs> อันนี้เป็นห้องใหม่เลย เขาบอกว่าเพิ่งทำเสร็จไม่กี่วันนี้เอง เลยห้องพักยังไม่มีเตียงนะ นอนที่ กับพื้นค่ะ ห้องพักธรรมดา ง่ายๆนะ แต่ว่า <laughs> ใช้ไฟร่วมกันนะคะ ระหว่างห้องน้ำกับห้องข้างนอก แต่ก็มีน้ำอุ่นนะ นี่